ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพ้อกันช่วงเช้าครับ กะเช้านี้กะมาเบิ่งเห็ดครับ ทีแรกว่านึกว่าจะบ่มีครับ กะมีอยู่ครับพี่น้อง กะดอกใหญ่อยู่ กะเดี๋ยวจะลองย่างเบิ่งครับ ก็จะมีอยู่สองแบบครับ ในการเฮ็ด กะตัวนี้จะเป็นก้อนฟางนะครับพี่น้อง ใส่ก้อนฟางแล้วก็เอาเชื้อเห็ดยัดเข้าไปเลยครับ ยัดไว้ริมๆ ครับ ริมๆ กอง ริมๆ มัดฟางนะครับ ถิ่มไว้รดน้ำนะครับ รดน้ำทิ้งไว้นะครับ 10 กว่าวันนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดออกมาให้เรากินนะครับ ครับ สวัสดีหนึ่งท่านครับพี่น้องครับ สองท่านนะครับ สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ก็มาเร็ว ลองแบบถ่ายทอดสดจักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้เก็บเห็ดแบบสดๆ ครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าจะได้หลายบ่นะครับ ได้ยินเสียงบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ ได้ยินเสียงบ่ครับ คอมเมนต์ให้แหน่ครับ ครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ ครับ มาพ้อกันช่วงเช้าครับ เดี๋ยวบ่าวโชคเช็คก่อน เช็คเสียงก่อนครับ เสียงออกบ่ เสียงออกบ่ โอเคครับ มีครับ โอเค โอเคครับ มี ครับ สวัสดีครับพี่เพ็ญศิลป์ครับ สวัสดีครับ เสียงชัดค่ะครับผม เอ้า บ่าวโชคบ่ได้เอาถุงมาทีเลย เดี๋ยวบ่าวโชคไปเอาถุงก่อนครับ อ๋อ มีอยู่ครับ อยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง ที่แรกนึกว่าจะบ่มีครับ อันนี้ครับ กำลังบานพอดี มาตรฐานครับ กำลังจะบานพอดีเลยครับ เช้าๆ นี่ก็ไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดจักเทื่อหนึ่ง โอ้ นี่ครับพี่น้อง คักเลยครับนี่ นี่ครับ บักใหญ่เลยครับนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับ ขาใหญ่ๆ ครับ ผมดึงออกเลยครับนี่ ดึงเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวก็จะเกิดอีกนะครับ นี่ครับพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ ขาใหญ่ครับ ดอกนี่ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ แสดงว่าสมบูรณ์ครับ หม่องนี้เชื้อแข็งแรงนะครับ ประมาณนั้น ครับ สวัสดีพี่น้องครับ เก็บเห็ดนำกันครับ เช้านี้ผมว่าน่าจะได้พอต้มยำอยู่ ผมว่า พอได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวนะครับ เดี๋ยวครับ เบิดแล้วครับหม่องนี้ โอ้ นี่ครับ มีอีกครับเนี่ย ก็จะเก็บไปเบิดเลยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นดอกน้อยๆ ครับ ก็เอาคือกัน เอาคือกัน ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้องบาดนี้ พี่นุกุลครับ สวัสดีครับ ครับ ก็เฮ็ดง่ายๆ ครับ นี่จะเป็นไลฟ์สดครับพี่น้อง ไลฟ์สดกะจะมีความแบบว่าสั่นๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ภาพก็จะสั่นนิดนึง อันนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้บ่าวโชคบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวนี้ผมบ่เอาหรอกครับ เพราะว่ากะจะเหลือไว้จักหน่อยครับ สวัสดีพี่เพ็ญศรีครับ ปิ้งตำป่นกะแซ่บค่ะนะครับ แม่นครับ อันนี้ครับพี่น้อง อันนี้มันแก่แล้วครับ บ่าวโชคจะเอาไว้ให้เพิ่นแห้งคานี่เลยครับ เป็นเชื้อต่อไปนะครับ ก็จะเลือกเอาแค่ตัวที่ดีๆ ครับ อันนี้ครับพี่น้อง สามไข่ครับ งามๆ นี่ครับ ถามว่าคุ้มบ่ครับ สำหรับในการเฮ็ดนี่ ผมว่าคุ้มแล้วครับ เมื่อวานนี่ก็ขายได้ 60 บาท ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ได้ทุนค่าอันนั้นแล้ว ค่าเชื้อนะครับพี่น้อง เก็บไปหลายมื้อแล้วครับ แล้วก็ที่เก็บได้หลายๆ นี่บ่ทันได้ลงคลิปครับ บ่าวโชคบ่ทันได้ลงคลิปอยู่ ก็บ่ทันได้ตัดต่อนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี่เก็บได้โลกว่าครับ เกือบ 2 โลครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็เฮ็ดไว้ส่ำนี้แหละครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ หม่องนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ้นจักหน่อย นี่ครับ ป่าไผ่ที่บ่าวโชคเฮ็ดไว้ฮกๆ แบบนี้ บ่าวโชคมีเหตุผลครับ เดี๋ยวบ่าวโชคต้องการหญ้าครับ บ่าวโชคจะเอาหญ้าไปเฮ็ดปุ๋ยครับ ก็จะตัดทีเดียวครับ อาจจะเป็นมื้อนี้แหละครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดปุ๋ยใส่เองแล้วครับพี่น้องครับ ทำเป็นปุ๋ยหมักเนาะ นะครับ เดี๋ยวย่างไปนำกันครับ เดินไปด้วยกัน บรรยากาศเช้าๆ ครับ สวัสดี 28 ท่านนะครับ พี่ๆ น้องๆ ที่มาให้กำลังใจบ่าวโชค นี่ครับ หญ้าหลายๆ นี่บ่ต้องตกใจครับ บ่าวโชคต้องการหญ้าครับ ตอนนี้ จะเอาหญ้าเฮ็ด จะเอาหญ้าทำปุ๋ยหมักนะครับ แตงมื้อนี้บ่ได้เก็บหรอกครับ ใหญ่บ่ทันล่ะครับ เก็บซุมื้อครับพี่น้อง ขายได้เงิน 500 กว่า เกือบ 600 แล้วนะครับ ครับ ก็พอมีอยู่ครับ แต่ว่าก็รอลุ้นต่อๆ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง รอลุ้นต่อๆ ไป นี่ครับเนี่ย ก็จะเกิดมาเรื่อยๆ ครับ สำหรับแตง แตงหน้าฝนก็จะบ่ค่อยดกนะครับ เพราะว่า การเฮ็ดไอ้ เขาเอิ้นว่าหยัง ตัวผู้ครับผม ตัวผู้จะหลายครับ ตัวผู้จะหลายกว่าตัวแม่ครับ สำหรับหน้าฮ้อนครับ หน้าฮ้อน อันนี้ครับพี่น้อง พอได้เก็บครับ มื้อแลง มื้อแลงได้เก็บอีกอยู่ดอก ก็สะสมไปเรื่อยครับ สะสมเงิน สะสมสู่อย่างครับพี่น้อง สะสมต้นทุน ถ้าคิดค่าแรงบ่คุ้มหรอกครับพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดเกษตรนะครับ แต่ว่ามันเป็นชีวิตประจำวันของเฮา เฮาคิดว่ามันเป็นชีวิตประจำวัน เฮาบ่ได้มาทำงานครับ เพียงแต่ว่าเฮาเป็นการใช้ชีวิตนะครับ ประมาณนั้นครับ ถ้าเฮาคิดเป็นค่าแรงนี่ มันจะบ่คุ้มเลยนะครับ ในการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็จะไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเป็นการใช้ชีวิตประจำวันของเฮาเองนะครับ แต่ละมื้อนะครับ เฮ็ดไปพอได้ประหยัดค่ากับข้าวกับน้ำนะครับ แบบนี้โอเคครับ ได้ครับ อันนี้ครับพี่น้อง อันนี้หม่องหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวโชคจะพาพี่น้องเอาหม่องนี้นะครับ หม่องนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งครับ เป็นแบบแปลงครับ เป็นแบบลักษณะของแปลง นี่ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่าวโชคจะเปิดให้เบิ่ง เปิดผ้าม่านกั้งนะครับพี่น้อง สิมีบ่ เดี๋ยวครับ บ่าวโชคหาทำเลก่อน หาทำเลตั้งกล้องก่อนครับ เดี๋ยวกล้องจะล่มพี่น้อง เป็นการถ่ายทอดสดนะครับ เอาละ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็เห็นเบิดแล้ว ครับ สวัสดีทุกคนครับ พี่สุดารัตน์นะครับ สวัสดีครับ พี่กุหลาบเป็นบ่ครับ สวัสดีครับ เพิ่นว่า Hi hello Mister โชคนะครับ Beautiful garden สวนสวยนะครับ บ่หกรกนิดนึง <laughs> ครับ บ่าวโชคต้องการหญ้าครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ดอกแรกครับพี่น้อง พูดนะ โอ้ มาตรฐานพี่น้อง พูดนะ โอ้ย หลาย นี่ครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ ตอนนี้บ่าวโชคเปิดก่อน อันนี้ครับ ออกมาเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ขาวจุนพุนพี่น้องเอ้ย พูดนะ โอ้ มาตรฐาน อันนี้ดอกนี้แก่แล้วครับ เอากะจะเอาถิ่มไว้นี่ละ เอาให้กลายเป็นเชื้อไปเลยนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง เป็นอย่างไรพี่น้อง คักบ่ เฮ็ดไว้กินเองครับเนี่ย เฮ็ดไว้กินเองครับ ลงทุน ตรงนี้ลงทุน 15 บาทนะครับ กับฟาง 25 บาทก้อนหนึ่ง คุ้มแล้วครับพี่น้อง คุ้มเกินคุ้มแล้ว ถ้าผู้ใดมีฟางนี่ลงทุนแค่เชื้อก็พอแล้วนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีอยู่ นี่ครับพี่น้อง คัก เอากองไว้นี่ละ ปูน่ะ โอ้ย คักๆ เลยพี่น้องนี่ เอ้ย เห็ดคักๆ เลยตัวนี้ โอ้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มี โอ้ นี่ นี่ เว้ย คักๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวโชคคักอย่างเดียว นี่ครับ แบบนี้เฮ็ดแบบเทราดครับ หมายความว่า เรามีกากมันนะครับ เรามีกากมันสำปะหลังนะครับ พี่น้อง เราก็เอามาเทครับ หรือว่าเป็นพวกที่เป็น อย่างบ่าวโชคเฮ็ดเห็ดนะครับ จะมีก้อนเห็ดที่มันบ่ออกนะครับ เราก็เอามาแกะถุงออกนะครับ แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นแปลง หลังจากนั้นก็เฮ็ดเป็นร่องจักหน่อย แล้วก็เอาเชื้อโรยนะครับ โรยแล้วก็เอากลบจักหน่อยนะครับ พอกลบแล้วก็เอาฟางคลุม รดน้ำครับ หรือว่าถ้าฝนตกก็บ่ต้องนะครับ เฮาเบิ่งเอา อย่าให้ฟางแห้งก็พอนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ก็จะเป็นคือลักษณะนี้แหละ ที่บ่าวโชคเฮ็ดอยู่นี่แหละครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีคุณเบนครับ คุณเบน สาวิตรีชาแนลนะครับ ครับ สวัสดีครับ วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากหรอกครับ หน้าฝนก็เห็ดจะเกิดขึ้นง่ายครับ เอาเชื้อมาโรยลงเลยครับ ได้กินแน่นอนครับ บ่พลาด เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นะครับ อันนี้ครับพี่น้อง โอ้ คักๆ สวัสดี 34 ท่านเด้อพี่น้องเด้อ I love straw อย่างนี้ mushroom you is so fresh and garden ไอ organic อ๋อ นะครับ hope ดีใจ ฉันสามารถอย่างนี้ you one day grow my own food and eat organic นะครับ อ๋อ ประมาณว่าเพิ่นชื่นชมนะครับ ที่ปลูกนะครับ ประมาณนั้นละ ในมื้อหนึ่งเพิ่นสิปลูกนะครับ ประมาณนั้นละครับ แล้วก็กินพวกที่เป็นออร์แกนิกนะครับ เพิ่นเขียนภาษาอังกฤษมานะครับ ประมาณนั้นละ เพิ่นบอกว่าเพิ่นชอบกินเห็ดนะครับ ประมาณนั้นละ You are doing a great job นะครับ ครับผม ก็เฮ็ดไปแล้วครับ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดดีครับ ประมาณนั้นละ เฮ็ดงานดี เฮ็ดนั่น ประมาณนั้นละพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็ด เดี๋ยวเอาตำๆ พี่น้อง นี่ คักบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ เห็ดบ่าวโชคนะครับ เช้านี้เดี๋ยวจะไปส่งโอปออยู่พี่น้อง พี่อังชัน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเอาเห็ดนำกันพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย คัก นี่ครับ ยังมี นี่ครับ เป็นกากมันได้ครับเนี่ย นี่ครับ ตัดไว้นี่แหละครับ นี่มีเชื้ออยู่ครับ ได้กินอีกเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตราบใดที่มีฝนและมีความชื้นนะครับ เชื้อเห็ดไม่หมดง่ายครับ แปลงเดียวนี่บ่าวโชคใส่ก้อนหนึ่งเต็มๆ ครับ สำหรับเชื้อนะครับ ครับ ตัดอยู่นี่เลยครับ ไม่ต้องเอาไปบ้านนะครับ ครับ ตัดไว้ดีเลยครับเนี่ย ครับ สวัสดีครับ พี่เพ็ญศรีครับ อยู่อย่างพอเพียง ได้อยู่บ้านเราเป็นตัวอย่าง เราเป็นนายตัวเองเหรอ และได้อยู่กับครอบครัวสุขที่สุดค่ะ ขอบคุณครับ ต้องประหยัดครับพี่น้อง ต่อไปบ่รู้หยังสิเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รณรงค์ให้ใช้เตาแล้วพี่น้องเอ้ย ผมว่าต่อไปใช้เตาก็ มันก็จะแพงคือเก่าพี่น้อง ใช้เตาก็บ่แม่นว่าจะใช้ได้เบิดทุกหม่องนะครับเนาะ คนที่อยู่คอนโดก็ใช้บ่ได้เด้อพี่น้อง เขาบ่ให้ใช้หรอกครับ คนที่อยู่บ้านหรูๆ หราๆ ถ้าดังเตาปิ้งย่างเป็นบางครั้งก็โอเคครับ แต่ว่าให้ใช้แบบกันประจำนี่บ่ได้หรอกครับ ผมว่า ถ้าอยู่บ้านสวนได้อยู่นี่แบบนี้นะครับ แต่ว่าต่อไปถ่านก็จะแพงครับพี่น้อง ตอนนี้สอบละ 200 ครับ ถ้าเฮ็ดกับข้าวซุมื้อนี่บ่พอเดือนก็เบิดครับ กระสอบหนึ่งครับ ถ้าเฮ็ดกับข้าวซุมื้อนะครับ เช้าเที่ยงเย็น เช้าเที่ยงเย็นนี่ รับรองเลยว่า สอบหนึ่งบ่พอครับ เดือนหนึ่งก็ใช้งบประมาณคือเก่าเนาะ ทางที่ดีที่สุดก็คือต้องแก้ปัญหาครับพี่น้อง แก้ปัญหาราคาหรือเฮ็ดหยังก็ได้ครับ ผมก็บ่รู้ ซุมื้อนี้ของแพงคัก เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ มีหยังประหยัดได้ก็ประหยัด หาแหล่งอาหารเข้าไว้ในสวนเฮานี่ล่ะ เช้านี้ก็ผมว่าต้มยำก็ดีครับผมเนี่ย ต้มยำกินเนาะครับเนาะ เอาไปต้มยำนี่คักเลยแหละครับเนี่ย ต้มยำเห็ดฟางนี่ครับ ดอกตุ่มๆ ครับ สวัสดีครับ พี่สสิการนะครับ สวัสดีครับ ทำดีแล้ว สู้ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ดี ขอบคุณครับ I am your big farm love garden นะครับ ฟาร์มผมบ่ใหญ่หรอกครับ ประมาณ 1 ไร่นะครับ I am your big farm อ๋อ ฟาร์มของคุณใหญ่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณไร่หนึ่งครับผม แล้วก็หยังเพิ่นว่า Love Garden นะครับ มักสวน มักเฮ็ดสวนประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าการเฮ็ดสวนนี่เอาจริงๆ เมื่อยเด้ครับ บ่แม่นว่าแรกๆ ก็ดีอยู่หรอกครับ หมายความว่าถ้าผู้ใดที่อยากจะมาเฮ็ดสวนนะครับ เฮาก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบางครั้งเฮาจะไปมองแค่การเก็บผลผลิต ช่วงที่เก็บมันมีความสุขอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่เฮาจะเฮ็ดนี่คือเฮาต้องปลูก เฮาต้อง โอ้ หลายอย่างครับพี่น้อง จะมีการดูแลหยังอีกหลายนะครับ คือก็ต้องเมื่อยจักหน่อยครับพี่น้อง การเฮ็ดสวนก็บ่แม่นงานสบายนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเลือกเฮ็ดที่พืชที่ไม่ต้องลงทุนมาก หรือว่าบ่ต้องดูแลหลายก็ดีครับ เฮาเลือกพืชเฮ็ดเอา แต่ว่าถ้าเป็นพืชระยะสั้นนี่ต้องเมื่อยจักหน่อยครับ ยกตัวอย่างเช่น ปลูกผักชี ปลูกหอม ปลูกผักสวนครัวนะครับ อันนี้ก็จะเมื่อยนิดนึง เหนื่อยนิดนึงนะครับ การเฮ็ดสวนก็เมื่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้มันฝ่อแล้วล่ะครับ พี่น้องก็เอาเลยนะครับ เพราะว่าบ่าวโชคดึงไว้ ดึงออกแต่เมื่อวานนี่นะครับ มันก็บ่ใหญ่ครับ อันนี้ครับ เละแล้วครับ บ่าวโชคก็เอาไว้นี่ละ เละๆ ปนๆ กันไปนะครับ นี่ของแท้ครับพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องนี่ ครับ ครับ ได้กับข้าวแล้วครับ เช้านี้นะครับ พี่น้อง Yes, farming นะครับ อ๋อ it's not very easy but เพิ่นว่าเฮ็ดฟาร์มนี่มันบ่ง่ายครับ ไม่ง่ายเลยนะครับ But it's อย่างนี้ work the อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ if pot เป็นบ่ครับ you eat healthy อ๋อ ประมาณว่ามันบ่ง่ายครับ แต่ว่าเฮาได้กินผักที่ดีอย่างประมาณนั้นล่ะ กินของที่ดีเพื่อ healthy เพื่อสุขภาพประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นล่ะ ผมก็แปลเดาๆ ครับ <laughs> ผมบ่รู้ดอก ผมแปลเดาๆ เอานะครับ พี่น้องถ้าแปลออกก็แปลซอยบ่าวโชคเลยนะครับ เพิ่นอาจจะไปอยู่ที่ต่างประเทศบ่อยนะครับ เพิ่นจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมาจังซี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นจะฟังภาษาที่บ่าวโชคเว้าออกนะครับ แต่ว่าเวลาเพิ่นพิมพ์เพิ่นอาจจะอยู่ต่างประเทศโดนนะครับ ประมาณนั้น ก็ขอบคุณครับ บ่ว่าจะพิมพ์ภาษาใดก็ โอ้ มีความหมายเบิดล่ะครับ อันนี้ครับพี่น้อง โอ้ย คักคัก ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วครับ That's a big เนี่ยนี่ cluster นะครับ ประมาณนั้นแหละ <laughs> แปลให้บ่าวโชคเลยเด้อ บางอย่างก็แปลบ่ออกแล้วครับพี่น้อง I am learning ฉันเรียนรู้นะครับ ประมาณนั้นนะ Thai now เพิ่นกำลังเรียนภาษาไทยอยู่ Hope หวังว่าฉันจะพูดกับคุณในวัน พูดไทยในวันต่อๆ ไปได้ ประมาณนั้นแหละ ได้ในสักวันหนึ่ง ประมาณนั้นนะ เพิ่นว่านะครับ I am learning Thai now. Hope I can talk to you in Thai one day เพิ่นก็สิว่าตอนนี้เพิ่นยังเรียนอยู่ หวังว่า hope นี่คือว่าหวังว่านะครับ หวังว่าฉันจะพูดไทยได้ในสักวันหนึ่ง โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง You speak English so well โอ้โห ไม่ดีเท่าไหร่ครับ <laughs> ส่วนมากก็จะอ่านได้นะครับ แต่ว่าบางคำก็แปลบ่ออกสิล่ะครับพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ก็เป็นไลฟ์สั้นๆ ครับ 7 นาฬิกา 12 นาที บัดนี้เดี๋ยวบ่าวโชคก็จะไปรับโอปอไปโรงเรียนครับ โอปอไปโรงเรียนที่เวลา 7 นาฬิกา 35 นะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้โอปอก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคก็ขอจบไลฟ์นี้เป็นไว้เพียงส่ำนี้นะครับ นี่ครับ ก็ได้เห็ดฟางนี่ครับ ประมาณ 1 กิโลพอดีครับ หนักครับ สำหรับเห็ดฟางครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับพี่น้องครับ ที่มาให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ครับ มื้อนี้บ่าวโชคก็จะรดน้ำครับ นี่ครับ รดน้ำพรมๆ แค่บ่ให้เปียกครับ บ่ให้แห้ง ไม่ให้แห้งนะครับ โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เอาไว้นี่แหละครับ ให้เพิ่นเปื่อยอยู่นี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชค เกษตรเกิน ไม่ใช่เกษตรกรนะครับ บ่าวโชค เรียนรู้ครับผม เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำครับ ผิดถืกก็ว่ากันอีกเทื่อนึงครับ สำหรับการเกษตร บ่มีผู้ใดเก่งมาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าเฮาบ่ลงมือเฮาก็บ่รู้จักดอกครับ เฮาต้องลงมือเฮ็ดลงก่อนนะครับ ครับผม ขอบคุณพี่ๆ น้องครับ ก็ไว้พ้อกันไลฟ์หน้าครับ ให้พี่ๆ น้องๆ นะครับ อยู่ดีมีแฮง แล้วก็มีความสุขสำหรับวันจันทร์นะครับ แล้วก็ทุกๆ มื้อครับผม สวัสดีครับ